โอเคครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจูเนียร์และนี่เจียงนะฮะ
สวัสดีครับ ครับผมเจียงครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สถานีการทำนาข้าว ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเรามาดำนาข้าวกันนะฮะ
ครับ
ดูไปทางนั้นจะมีทหารยืนเป็นไพร่ฟ้าหน้าใสอยู่หลายคน นะฮะ หน้าตาคำเข่ง แต่ว่าพวกเขาใจดีกันทุกคนนะฮะ วันนี้เราจะมา ดำนากันนะ เรามาดำนาเราก็ต้องได้ความรู้เกี่ยวกับการดำนาอยู่แล้ว ว่ามันทำยังไงมันเหนื่อยแค่ไหนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเจียง
ใช่ครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้เพื่อนๆของเราเนี่ยกำลังจะไปเริ่มฟังความรู้วิธีการดำนาข้าวนะครับจากพี่ๆวิทยากรที่เป็นทหารนะครับ
มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับแล้ว รู้สึกว่าเขาจะเริ่มตั้งแถวกันแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้น
แล้วเดี๋ ยวเราไปดูกันเลยเดี๋ยวครับไปดูกันเลยดีกว่า
เอาพันธุ์ข้าวที่เมล็ดข้าวที่เราเก็บปัจจุบันนี้จะต้องเป็นพันธุ์ข้าวที่ดีก็นำไปแช่น้ำอย่างน้อย1 คืนกับ1 วัน ได้หลายรอบ น้ำจะต้องหาย แต่แบบนี้มีน้ำกินได้เลย
ครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่กลางนาแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยพี่ก็จะสาธิตการถอนกล้านะครับของต้นหญ้าที่กำลังโตเต็มที่นะครับโอ้โหแต่ตอนนี้ขาผมกับจูเนียร์นี่
อย่าเห็นว่ามันเป็นน้ำนะครับเนี่ยที่เสียบลงไปมันเป็นดินเหนียวๆนะฮะ
เป็นดินเหนียวเหนียว
ตอนนี้เท้าของเราติดอยู่ในดินโดยสมบูรณ์เลยนะ
ครับแล้วตอนนี้เนี่ยพี่ทหารก็กำลังจะสาธิตวิธีการถอนกล้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจูเนียร์แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยจะทำได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยว
มันต้องทำได้เด็
ตามมาดูครับ
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สถานีเกี่ยวข้าวกันแล้วนะฮะ
ครับ
แหมมันเป็นเวลาแป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเราก็มาได้ เกี่ยวข้าวกันแล้ว แล้วเราก็จะถือเคียวคนละอันอย่างที่เห็นนี่นะฮะมันคมมากนะฮะ
ครับผม คมมากต้องระวังนะครับ
ถ้าหากเกี่ยวโดนนิ้วนี่เปิดนานนะฮะเจ็บเจ็บเจ็บจริง
คมมากคมมาก
สำหรับวิธีการผมจะให้เจียงเป็นผู้อธิบาย
นะครับวิธีการเนี่ยมีอยู่ว่านะครับจะมี2แบบสำหรับคนที่ชำนาญแล้วนะครับสมมุติว่านี่เป็นต้นข้าวนะครับ ถ้าคนที่ชำนาญแล้วเนี่ยเขาจะไม่ใช้มือจับเขาจะใช้เคียวเกี่ยวมาแล้วจับแล้วก็ดึงเลยครับแล้วข้าวจะออกมาได้อย่างนี้อย่างเงี้ยพอเคียวเกี่ยวแล้วก็ดึงได้เลย สำหรับคนที่ยังไม่ชำนาญหรือคนที่เพิ่งเริ่มทำใหม่ๆนะครับก็คือสมมติต้นอยู่อย่างนี้ก็จะเอามือจับก่อน
ก่อนเลยครับ
พอมือจับเนี่ยก็จะเอาเคียวดึงอันนี้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำนะครับ ก็จะมีข้อแตกต่างกันนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือต้องระวังเคียวเพราะเคียวเนี่ยค่อนข้างที่จะคมมาก ระวังต้องระวัง มีหอยเชอรี่ด้วย ครับ และนี่ก็คือเพื่อนๆของเรานะครับที่กำลังเกี่ยวข้าวกันอยู่ มีพี่ทหารคอยคุมดูแลเรื่องความปลอดภัย
อย่างใกล้ชิดมาก
ครับอย่างใกล้ชิดมากครับเดี๋ยว มาดูกันเลยครับ
นักเรียนเกี่ยวทีละคอนะครับ ออกมาขยายไม้อย่างช้าๆ ตัดได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าล้างน้ำ อย่าตัดสูงมากนะครับถ้าตัดสูงมากมันจะ ข้าวจะร่วงลงนะครับมันหนักมากมันจะได้
ขึ้นฝั่งขึ้นฝั่งขึ้นฝั่ง
ขึ้นดีกว่าไม่ได้เลย ไป
เดียวแล้วหนังกบตังเลย
<laughs>
ไป
<laughs>
ที่เอามาให้ดูนะครับตัวนี้เป็นเห็ดภูฐาน 6.5 ผู้เดี๋ยวพี่ให้
จะลองทำดูไหมคะ นักเรียนกลุ่มนี้จะลองทำ
เนี่ยให้มันอยู่กึ่งกลางกับเป้าสี
ท่านใดถนัด
นิ้วชี้ข้อมือข้อที่2นะครับลากเข้ามาอย่างนี้นะครับจะได้ไม่หายนะครับ
จากหน้าไปข้างเป้า จากมาเล่น เป้านะ ออกกระสุนไป